เอาหมิวแกมาบ้านได้ไง
เออหนูจะมาขอโทษทุกคนอะค่ะออ
อีนี่มันไว้ใจไม่ได้ว่ามันต้องมีแผนไรแน่
ผมพาเขามาเองครับ
เออพวกกูให้เข้ามาก็ได้ อะไรนี่ดินทำไมป๋อ
คุยอะไรกันเหรอคะพี่ๆวงเล็บเปิดหรือว่าพวกนั้นจะรู้แผนเราไม่เป็นไรหรอก มันโง่จะตาย555วงเล็บปิด
ๆไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
อืมว่าแต่ทุกคนไปทำไรดี
ไปเที่ยวไหมครับ
กินหมูก่อนทำไมฉันเลี้ยงเองเพราะ ฉันเป็นเจ้าของบ้าน
สุดยอดว่าเพื่อน
เอางั้นก็ได้ครับ บรรยากาศดีมากครับพี่
ก็เพราะมากับแฟนไงครับ
กูไม่ยอม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอพูดอะไรนะ
ปอ ปอ เป่า กินกันเถอะค่ะ
อิ่มแล้วอ่ะ
เธอกินเยอะเดี๋ยวก็อ้วนหรอก
อย่าหวานจ้า
ค่ะค่ะ
เออนี่ นายมากับฉันหน่อย
หาให้ฉันไปเนี่ยนะ
เออน่า
งั้นพวกฉันรอนี่นะ
เดี๋ยวพวกฉันไปห้องน้ำก่อนนะ
โอเค งั้นพวกเรารอตรงนี้แหละ
ไหนละที่ว่า
แกจำไว้บ้างก็ดีนะ พวกนั้นมันโง่จะตายหา555แกอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์แกคิดจะมาแย่งผู้ชายมาจากฉันใช่ปะ นี่ไงของขวัญสำหรับแกคนเดียว พวกนั้นโง่มาก พวกพี่มาด่ะได้ไงคะ
มึงไม่ต้องมาแอบพวกกูเจ็บหลักฐานไว้แล้ว
ผมกลัวมากเลย
จะไปไหนครับผมนี่แหละตำรวจเราได้หลักฐานแล้ว
เออฝากไว้ก่อนเถอะมึง
ผมกลัวมากเลยครับพี่
ไม่เป็นอะไรแล้วนะ
มาช้าชิบหาย
เอาแล้วอีหมิวล่ะ
ให้มันทำกับน้องแบบนี้ได้ไง
เจ็บหน่อยไหม
ไม่เป็นอะไรครับผมแค่กลัวพี่เขาปกป้องผมครับ
ไอ้นั่นมันโดนจับแล้วพวกฉันเป็นคนโทษตำรวจเอง
เออดีละให้มันสำนึกบ้างสิ่งที่ทำกับน้องไว้
ปะทุกคนกลับบ้านกัน
เคร
จบแล้วจ้า EP 3 คิดบทไม่ออกละ